นี่คือทีวี TCL 65 นิ้วนะ ซึ่งเป็น QLED หลังจากที่ใช้งานมาได้ หนึ่ง เดือน ก็ ปรากฏว่า มีปัญหานิดหน่อยตรงตัวนี้เลย sound bar ที่แถมมาให้เนี่ย พอครบ หนึ่ง เดือนเป๊ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอตัว sound bar เนี่ย ท่อนบนมันเชื่อมต่อกับซับวูเฟอร์ท่อนล่างไม่ได้ ทำให้เสียงออกเฉพาะซับวูเฟอร์ซึ่งตอนนี้ก็ได้แจ้งไปทางศูนย์เรียบร้อยแล้ว ศูนย์ก็จะส่งคนมารับ เพื่อเอาไปเชื่อมต่อใหม่ นะเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะหลังจากนี้ซึ่งนี่ก็ผ่านมา สอง วันละ ดังนั้นในส่วนเรื่องของ การรับประกันถ้าสมมติเราซื้อจาก shopee หรือว่า lazada เนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เคยไปถามที่ ตัวแทนจำหน่ายนะแห่งหนึ่งเขาบอกว่าถ้ามีปัญหา จะไม่สามารถ ส่งซ่อมได้ กรณีที่ซื้อจาก shopee หรือว่า lazada จะไม่เหมือนกับการซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายโดยตรง นะซึ่งปรากฏว่าเช็คแล้วเนี่ยไม่จริงนะ เพียงแต่ว่ามันจะต้องรอระยะเวลา ว่าเขาจะว่างมารับเมื่อไหร่อะไรยังไง ถ้ายังอยู่ในระยะประกันก็สามารถส่งเคลมได้ ทีนี้มาดูเรื่องของ ข้อดีข้อเสียหลังจากใช้มาหนึ่งเดือน ซึ่งผมจะไม่เปิดให้ดูนะ ไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆ หรือว่าเกมหรืออะไรพวกนี้เพราะว่ามันเสียเวลาตัดต่อด้วยนะผมไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น เปิดปุ๊บเดี๋ยวเสียงเข้าติดลิขสิทธิ์อีก แต่ขอสรุปเลยว่าข้อเสียของมันคืออะไรนะ เรื่องที่หนึ่งเลยคือมันแทบจะไม่มีเสียงเบสเลย ถ้าสมมติว่าใช้ตัวลำโพงที่อยู่ที่ทีวี คือเสียงเบสแทบเป็นศูนย์นะเมื่อเทียบกับการใช้ไอ้ sound bar ซึ่งมีซับวูเฟอร์เนี่ย จะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าซื้อเนี่ยควรจะซื้อที่ชุดที่มันมาพร้อม sound bar และก็ซับวูเฟอร์ นะข้อเสียข้อที่สองก็คือว่า ถ้าใช้โหมด ภาพเป็นแบบภาพยนตร์เนี่ย มันจะไป drop frame rate ผมคิดว่าน่าจะ drop ลงเหลือ สามสิบ เอฟ พี เอส หรือเผลอๆจะเป็น ยี่สิบสี่ เลย เพราะฉะนั้นภาพจะไม่ smooth นะจากที่แบบปกติแล้วดูได้ smooth เนี่ย แต่เราจะได้โทนสีที่เป็นโทนออกอมเหลือง เหมือนภาพยนตร์ ซึ่งมันไม่ make sense ตรงนี้นะ ควรจะปรับตรงด้านนี้ แต่เราก็สามารถไปปรับโทนสีเองได้ แบบ custom นะ โดยใช้โหมดมาตรฐานหรือว่าโหมดอื่นๆ แล้วไปปรับสีที ซึ่งมันยุ่งยากไง ตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่ ที่ไม่ make sense เท่าไหร่นะในการใช้โหมดภาพยนตร์แล้วมา drop frame rate นะ ข้อเสียที่สามนี่ก็คือ แอปบางแอปเออ รวน error นะอย่างเช่นไอตัว Prime Video แล้วก็ตัว เอช บี โอ Go นะหลายครั้งเปิดมาแล้วเนี่ยไอตัว thumbnail ที่เห็นอยู่เนี่ยมันมันซ้อนทับกัน ทำให้ไม่สามารถเลื่อนได้ ก็ต้อง รอสักพักนะหรือว่าเข้าไปใหม่ และอันสุดท้ายเลยข้อเสีย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่แอปหรือเปล่า คือถ้าเปิด Disney Plus Hotstar เนี่ย แล้วมันเป็นวิดีโอที่เป็น Dolby Vision หรือว่า Dolby Atmos อยู่แล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถปรับชนิดของภาพได้ นะภาพมันจะเป็น เอช ดี อาร์ Plus ซึ่งมีให้เลือกแค่สองระดับก็คือมืดหรือสว่าง นะซึ่งถ้าเลือกมืดแล้วเนี่ย มันก็ยังพอดูได้ ในกรณีที่ background เป็นสีเข้ม นะแต่ถ้า background เนี่ยเป็นแสงสว่างเป็นสีขาวขึ้นมา อันนี้เนี่ยแสบตาเลย คือจะสว่างขึ้นมาทันทีมากๆเลย รวมถึงตัว ข้อความต่างๆนะที่เป็น เมนูนะแล้วก็เป็นซับไตเติล ซึ่งซับไตเติลมันเป็นสีขาวไง เพราะฉะนั้นเวลาเข้า Disney Plus Hotstar เนี่ยมันจะสว่างจนจนดูแทบไม่ได้จนเสียสายตา ถ้ากรณีใช้ ซับไตเติลนะ ซึ่งเราไม่สามารถเลือกสีอื่นได้ ข้อเสียทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะส่วนที่เหลือทั้งหมดนี่เป็นข้อดี ก็อย่างที่เห็นนะว่าราคาของมันเนี่ยมันมันถูกเคลียร์เลย โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเก็บโค้ดก่อนหน้านั้น ถูกมากนะ หกสิบห้า นิ้ว QLED ราคาหมื่นนิดๆแค่นั้น แล้วก็ดูได้เต็มจอนะเต็มตาแบบสะใจเลย แอปพลิเคชันต่างๆก็มาพร้อมนะดูได้ ไม่ค่อยสะดุดเท่าไหร่ ส่วนเรื่องของความทนทาน นะในระยะยาวก็ว่ากันต่อไป และในเรื่องของรับประกันบริการหลังการขายเนี่ยไม่น่ากังวลแล้ว นะศูนย์ก็จะเปิดบริการในวันธรรมดา ถึงหกโมงมั้งถ้าจำไม่ผิด โทรไปก็อาจจะรอคอยหลายรอบหน่อย แต่สุดท้ายก็จะมีพนักงานรับสาย แล้วตัวช่างเนี่ยก็จะติดต่อกลับมาจริงๆนะไม่ได้ ทิ้งเหมือนทั่วๆไป ก็ถ้าสนใจก็ลองดูลิงก์ใต้คลิปนี้นะ ทั้ง lazada ทั้ง shopee ก็มีอยู่ อันไหนคุ้มค่ากว่ากันก็เลือกตามนั้นแล้วกัน ที ซี แอล รุ่น QLED แบบ หกสิบห้า นิ้ว โอเคนะ เจอกันเวอร์ชันไม่ต้องการ จบ